เขามีอิทธิพลในการทำให้พ่อแม่จ่ายเงินได้ง่ายมากขึ้น
อือหือ
พี่ตาคะพี่ตา
ครับผม
Packaging มันสวยอย่างเดียวไม่พอ แต่ละ gen อะเขาชอบดีไซน์ประมาณไหนกัน
Gen น้องเล็กของเราก็คืออัลฟา
อัลฟาอันนี้ยังไม่โตเลยนะยังเป็นเด็กอยู่เลยนะอายุประมาณตั้งแต่ตั้งแต่เพิ่งเริ่มเกิดจนถึงประมาณสักสี่สิบสี่
อือหือ
สิบสี่ สิบห้ากำลังเริ่มเป็นวัยรุ่นละกลุ่มนี้คือเด็ก
อ่าฮะ
เด็กที่กำลังจะครองโลกในอีกไม่นานนี้
อ่า
นะครับเพราะเขาบอกว่า gen เนี่ยจะเป็น gen ที่จะมีจำนวนเปอร์เซ็นต์ในช่วงวัยเนี่ยมากที่สุดเติบโตมากับเทคโนโลยีและก็ เอ ไอ เป็นเด็กที่ยังไม่ได้มีเงินใช้จ่ายแต่สามารถมีอิทธิพลในการทำให้พ่อแม่จ่ายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำให้มันมันดูน่าสนใจอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องคำนึงถึงความน่าเชื่อถือหรือประโยชน์ของมันด้วยเพราะว่าพ่อแม่คนจ่ายตังค์
อือหือ
มันต้องเป็นสีสันที่สดใสหรือมีภาพการ์ตูน character หรือมีภาพปกมัสคอตต่างๆอาจจะมีช่วยทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นอีกอีกองค์ประกอบนึงก็คือเรื่องของ
อืม
graphic element นั่นเองว่าเป็นอะไรที่มันเป็น graphic element ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยี
อือหือ
ความทันสมัยความความความอนาคตอะไรประมาณแบบนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เขาดึงดูดให้เขาน่าสนเขาสนใจได้มากขึ้นแต่ยังไม่ลืมว่าความน่าเชื่อถือของของสินค้านั้นๆต้องมาด้วยนะเพราะว่า Gen Alpha เนี่ยเขามีอิทธิพลในการทำให้ พ่อแม่จ่ายเงินได้ง่ายมากขึ้นแค่เขาร้องขอเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก็
อือหือ พร้อมจะ spend เงินอืม
พร้อมที่จะเทรนถ้าเกิดว่ามีประโยชน์และมีความน่าเชื่อถือ
อือหือ